สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นตัวอย่างสำหรับให้ฝึกแกะแบบช้าๆกันนะครับสำหรับ Fingerstyle เพลงจำนนของนนทนนท์เพลงนี้นะครับใช้ capo ทับไว้ fret ที่ 3 แล้วก็ชุดคอร์ดที่เราเล่นจะอยู่ในคอร์ดทางคีย์ G นะฮะผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูเอาไว้สำหรับฝึกแกะแบบช้าๆนะครับส่วนสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานสามารถเข้ามาเรียนปรับพื้นฐานในหลักสูตรกีตาร์ออนไลน์กับ Nasorn ได้นะครับจากข้อมูลด้านล่างใต้คลิปหรือตามช่องทางติดต่อที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับก็จะมีคอร์สปรับพื้นฐาน 10 บทสู่ Fingerstyle สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับแล้วก็เป็น Fingerstyle แบบเร่งรัดสำหรับผู้ที่พอที่จะมีพื้นฐานหรือว่าผู้ที่ต้องการเร่งรัดการฝึกในแนว Fingerstyle โดยเฉพาะ ถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาฝึกแกะกันได้เลยนะครับ จุดสังเกตนะครับจากแถบให้สังเกตตำแหน่งที่เล่นเทคนิคของมือซ้ายที่กดค้างให้เกิดหางเสียงแล้วก็เทคนิคที่เป็น hammer on กับ pull off ส่วนมือขวานะครับก็ให้สังเกตการดีดเป็นสัดส่วนจังหวะที่มีความสม่ำเสมอแล้วก็การเคาะจังหวะด้วยนิ้วก้อยตรงนี้ก็ให้สังเกตเป็นจุดสำคัญนะครับฝึกแกะได้แล้วก็มาดูท่อนต่อไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ให้สังเกตตรงจังหวะที่ 4 ที่ผมใส่สัดส่วนแบบละเอียดให้สังเกตนะฮะก็จะมีสัดส่วนที่มีความซับซ้อนด้วยวิธีการดีดที่ต่อเนื่องของจังหวะที่ 4 ที่เป็น 4 e ที่เป็นจังหวะกึ่งยกของจังหวะที่ 4 ที่เป็น 3 สัดส่วน สังเกตที่หางตัวโน้ตเป็นเขบ็ต1ชั้นปะจุดนะครับแล้วก็ห้องถัดไปของ A minor 7 ตรงจังหวะที่3เนี่ยก็อย่าลืมเคาะจังหวะเพื่อให้เล่นจังหวะที่ 4 ได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเข้าไปสู่ท่อนคอรัสนะครับต่อไปมาดูท่อนคอรัสนะครับ สำหรับท่อนคอรัสก็จะมีเทคนิคของการตบให้เกิดเสียงในจังหวะที่ 2 กับจังหวะที่ 4 ของแต่ละห้อง ตรงนี้ก็สังเกตแล้วก็ฝึกตามเทคนิคนะครับ สำหรับการฝึกสร้างความถนัดนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฝึกเอาทีละจังหวะ ทีละคอร์ด ทีละห้อง ทีละท่อน ค่อยๆรวมกันไปจนเล่นได้จนจบเพลง แล้วก็พัฒนาความเร็วให้เร็วขึ้นไปจนถึง 65 BPM แล้วก็ลองเล่นกับตัวอย่างที่ผมเล่นให้ดูในคลิปตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ